เปล่าประโยชน์ การปิดบังตัวตนของแก
ไรค่าเฮ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้
เฮ้ย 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 ฮะ หน่อย
ไอ้หนู ฉันจะแนะนำให้แกรู้จักเองว่าคนที่อยู่ข้างหลังแก เขาคือใคร ฮะ อาชญากรตัวร้ายแห่งเซียนโจ ผู้ก่อให้เกิดภัยพิบัติ มังกรผู้ทรงเกียรติเจ้ายุนจันทรา
เนี่ย นะ
นี่คิดจริงๆเหรอว่านักล่าสเตอรอนจะไม่สามารถเข้ามาที่เซียนโจได้ ในเมื่อเป็นแบบนี้ฉันจะลากตัวพวกแกทั้งสองคน ไปตัดสินโทษ